สวัสดีค่ะ นินนี่ Lemon Green Soda นะคะ จริงๆแล้ววันนี้ตั้งใจจะทำ ลุคนี้แต่งหน้าแบบบางๆ ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป แล้วก็ใช้ได้ทุกวัน แต่บังเอิญผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะ ก็เลยมาเล่าเรื่องรองพื้นให้ฟังดีกว่า ก็วันนี้นะคะ จะมี 2 ตัวที่นินนี่ใช้อยู่บ่อยๆ ก็คือจะเป็น Revlon Photo Ready ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะให้ความปกปิดปานกลาง แต่ ให้ความกระจ่างใสมาก ทีเดียว ซึ่งนินนี่ชอบมาก เดี๋ยวจะลองให้ดูนะคะ ตัวนี้อะค่ะ เวลาที่ ลงไปเนี่ย มันจะมี glitter บางๆอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ แล้วก็พอลงไปปุ๊บเนี่ย เส้นเลือดที่มือก็จะหายไปเลยทีเดียว จะมองไม่เห็นเลยนะคะ ส่วนข้างล่างเนี่ยก็คือไม่ได้ใช้รองพื้น ให้ดูความแตกต่างว่า ปกปิดเป็นธรรมชาติ ใส ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการความปกปิดมาก อาจจะแบบอยู่ในออฟฟิศทุกวัน ก็ถือว่ารองพื้นตัวนี้ให้ความปกปิดแล้วก็เนียนเรียบ แล้วก็ให้ความกระจ่างใสพอสมควร ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ชอบแล้วก็ใช้อยู่บ่อยๆ ก็คือ NARS Sheer Glow นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะให้ความเป็นธรรมชาติ สูง แล้วก็เวลาที่ใช้แล้วเนี่ย จะรู้สึกว่า คือ เป็นวันธรรมดาวันเบาๆที่เราแบบไม่ต้องการแต่งหน้าอะไรมากมาย ก็ตัวนี้ใช้ดีทีเดียว NARS Sheer Glow นะคะ เดี๋ยวจะลองเนื้อให้ดูค่ะ ตัวนี้เนื้อมันจะค่อนข้างเป็นธรรมชาติ แล้วก็ ปกปิด พอสมควรนะคะ เป็นไงคะ ข้างบนนี้คือใช้ รองพื้น ถ้าสังเกตดีๆ จะไม่เห็นรอยขุมขนอีกเลย แต่อันนี้ไม่ได้ใช้รองพื้นก็จะเห็นรอยขุมขนอยู่ ซึ่งถือว่าให้ความปกปิดใน ระดับหนึ่งที่เป็นธรรมชาติ ยังเห็น รอยของเส้นเลือดอยู่นะคะ ถ้าสังเกตดีๆ แต่รอยขุมขนจะไม่มีแล้ว โดยสรุปนะคะ รองพื้น 2 ตัว ถ้าคุณต้องการความ กระจ่างใส แนะนำ Revlon ตัวนี้นะคะ ซึ่งมันจะมี glitter บางๆ อยู่ที่ตัวของรองพื้น ซึ่งพอทาออกมาแล้วเนี่ย ก็จะได้ความกระจ่างใสแล้วก็ปกปิดปานกลาง ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ NARS Sheer Glow ตัวนี้เนี่ยจะให้ความปกปิดปานกลาง แล้วก็ให้ลุคที่ดูเป็นธรรมชาตินะคะ ถ้าสมมุติว่าวันไหนที่คุณต้องการแต่งหน้าแบบเป็นธรรมชาติแนะนำ NARS Sheer Glow เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะนินนี่ก็แนะนำรองพื้น 2 ตัว ส่วนลุคตัวนี้นะคะ ก็จะมาทำวิดีโอให้ดูกันในภายหลังนะคะ ยังไงก็ติชมแล้วก็ใส่คอมเมนต์ลงข้างล่างนี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้หน่อยนะคะ ถ้าใช่ก็ subscribe วิดีโอ Channel ของนินนี่ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ